เคยเจอกันไหมครับในขณะขับรถเกี่ยวอยู่มีเสียงดังบริเวณด้านท้ายของตัวรถเกี่ยวแท็กหลุดอยู่บ่อยครั้ง อาการเหล่านี้มีวิธีป้องกันและแก้ไขไปดูเลยครับ สวัสดีครับมาพบกับผมอาจารย์เจมส์กับรายการคู่หูดูแลรถคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการบำรุงรักษาของล้อนำรถเกี่ยวนวดข้าวก่อนอื่นผมจะพาไปดูล้อนำของรถเกี่ยวนวดข้าวกันก่อนครับเดี๋ยวไปดูเลยครับ อ่าและนี่คือล้อนำของรถเกี่ยวนวดข้าวนะครับอยู่บริเวณด้านหลังของตัวรถนะครับครับสำหรับปัญหาที่พบกันบ่อยครั้งของล้อนำรถเกี่ยวนะครับก็จะเป็นปัญหาลูกปืนนะครับก็จะแตกบริเวณที่ล้อนำนะครับแล้วก็มีเสียงดังนะครับในขณะใช้งานเหมือนกันบริเวณแท็กนะครับก็จะมีการหลุดในขณะใช้งานนะครับ ตรงด้านหลังของตัวรถนะครับแล้วก็ตัว ล้อนำก็จะมีการสึกหรอตามอายุการใช้งาน ได้เช่นกันครับในการใช้งาน ครับสำหรับการบำรุงรักษาและเพื่อป้องกันปัญหาดังกล่าวนะครับก็ให้เราตรวจเช็คตัวล้อนำนะครับว่าเกิดการสึกหรอนะครับให้ทำการเปลี่ยนตามชั่วโมงได้เลยนะครับและนอกจากนี้นะครับให้เราตรวจเช็คการหลวมคอนของลูกปืนนะครับโดยการโยกตัวล้อนำนะครับถ้าหากมีการหลวมคอนให้เราเปลี่ยนลูกปืนได้เลยนะครับครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับให้เราอัดจระบีทุกครั้งนะครับก่อนการใช้งานหรือว่าหลังการใช้งานนะครับเพื่อยืดอายุการใช้งานของตัวล้อนำนะครับต่อมานะครับเราจะมีการตรวจเช็คและปรับตั้ง ชุดตีนตะขาบนะครับให้อยู่ ที่ค่าที่กำหนดนะครับเพื่อป้องกันแท็กหลุดระหว่างการใช้งานนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับให้เราตรวจเช็คตัวชุดแกนของตัวล้อนำนะครับถ้าเราตรวจเช็คเสร็จแล้วปุ๊บให้เราหมั่นทาจระบีทุกครั้งหลังการใช้งานหรือว่าก่อนการใช้งานนะครับแล้วก็มีการตรวจเช็คการหลวมคอนของตัว ชุดแกนของล้อนำนะครับถ้าหากมีการหลวมคอนให้เราทำการเปลี่ยนได้ทันทีนะครับครับหากแกนล้อนำนะครับมีความเสียหายหรือว่าหลวมคอนนะครับก็จะส่งผลให้ตัวชุดตัวลูกปืนนะครับแล้วก็ตัวล้อนำนะครับเกิดความเสียหายได้เหมือนกันนะครับ ครับสำหรับข้อแนะนำในการขับรถเกี่ยวนะครับก็ให้ผู้ขับนะครับให้สำรวจแปลงก่อนนะครับว่ามีพวกตอไม้หรือว่ากิ่งไม้อยู่หรือเปล่านะครับถ้าหากว่ามีชุดตอไม้หรือว่ากิ่งไม้อยู่นะครับให้เรานำออกจากแปลงนะครับเพื่อป้องกันการชนของ ด้านหลังของตัวรถเกี่ยวนะครับซึ่งอาจจะส่งผลให้กับ ชุดล้อนำนะครับเกิดความเสียหายได้นะครับและจุดนี้นะครับต้องป้องกันเป็นพิเศษนะครับหากใครมีคำถามหรือว่าอยากให้แนะนำอะไรเพิ่มเติมก็สามารถ พิมพ์มาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ